สำหรับสมาธิในมุมมองของผมครับก็คือสมาธิจะช่วยให้ใจของเราครับใสสะอาดขึ้นครับพอเวลาใจของเราสะอาดขึ้นใช่ไหมครับก็การกระทำแล้วก็คำพูดของเราก็จะใสสะอาดขึ้นด้วยครับ
คิดว่าสมาธิก็คือการที่เรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวค่ะ รู้ตัวทุกเมื่อค่ะ แล้วจะทำให้แบบการเรียนดีขึ้น
ค่ะก็คิดว่าสมาธิทำให้เราแบบว่า คือถ้าเกิดเรามีสมาธิเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราเรียนได้ดีขึ้นแล้วก็ถ้าเกิด เรานั่งสมาธิเยอะๆก็จะทำให้เราคิดว่าน่าจะทำให้เรามีผิวพรรณวรรณะผ่องใสมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ DMC Guide ค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาทจากโครงการบวชพระ 100,000 รูปรุ่นที่ 5 ที่ส่งเข้ามายังโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมเลยค่ะ พระสุรพล พละเศรษโท อดีตครูโรงเรียนบ้านขาดอนเข็ม จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ท่านรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ค่ะ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งสิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยอบายมุขนะคะ หลังจากเลิกสอนในตอนเย็นก็จะมารวมตัวกันเล่นไพ่ สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรา โดยให้นักเรียนไปซื้อบ้าง บางครั้งนะคะ มีหนังหรือหมอลำ ผู้บริหารโรงเรียนก็จะชวนคณะครูไปเที่ยวงาน ซึ่งก็จะผิดศีลห้าทุกครั้งค่ะ ส่วนตัวพระสุรพลนะคะ ก่อนที่จะมาบวชนั้นก็ดื่มสุราแล้วก็สูบบุหรี่ ต่อมาแม้จะย้ายอีกถึง 3 โรงเรียน ก็ยังเจอในรูปแบบเดียวกันค่ะ ในที่สุดก็คิดตัดสินใจหักดิบนะคะ ก็ต้องทุรนทุรายจากการเลิกสูบบุหรี่ถึง 15 วันค่ะ ต่อมาขอย้ายออกมาอยู่ยังโรงเรียนปัจจุบันนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ นักเรียนก็ทิ้งขยะไม่ถูกที่ อยู่เต็มบริเวณหน้าโรงเรียนเลยนะคะ พูดจาไม่ไพเราะ แล้วก็ทะเลาะวิวาทอยู่เป็นประจำค่ะ จนกระทั่งได้ร่วมกับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือเด็กดีวีสตาร์ในปีพุทธศักราช 2551 ค่ะ ท่านเดินทางมารับสื่อนำกลับไปฝึกกับนักเรียน พร้อมกับทำตัวเองให้เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงกับนักเรียนในทางที่ดีขึ้นค่ะ พระสุรพลท่านได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลหลายครั้งนะคะ ได้ทำหน้าที่ของครูผู้นำบุญ เป็นสารถีนิมนต์พระอาจารย์ไปเทศสอนในชุมชน เชิญชวนคนมาวัดเป็นคันรถบัสทุกต้นเดือน แล้วก็ยังบวชในรุ่นบูชาธรรมหลวงพ่อ 66 ปี บวชภาคฤดูร้อนในปีพุทธศักราช 2554 และในปีนี้นะคะ พอมีโครงการบวชครูแก้วระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2555 ท่านก็ตัดสินใจบวชในทันทีค่ะ สำหรับเรื่องราวผลการปฏิบัติธรรมของท่านจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมกับพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยได้เลยค่ะ
การปฏิบัติธรรมในแต่ละรอบ กระผมก็ได้นึกน้อมองค์พระธรรมกายประจำตัวที่กระผมได้สร้างเอาไว้ สาธุจ้ะมาวางไว้ที่กลางท้อง แล้วทำใจนุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งๆอยู่กลางองค์พระ แปลว่าท่านสมภารคงนึกได้นี่นะจ๊ะ มีความสุขตลอดเวลาเลย จนถึงวันเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ วันที่ 14 เมษายน 255 กระผมก็ได้น้อมอธิษฐาน ดอกบัวเป็นพุทธบูชา สาธุจ้า ดอกบัวที่ถือเวียนประทักษิณใช่ไหมจ๊ะ นึกน้อมนำองค์พระไว้ที่กลางท้องอย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งๆพอเริ่มปลิดกลีบบัวกลีบแรก คงนึกปลิดใช่ไหมจ๊ะนึกว่า ปลิดกลีบบัวกันใช่ไหมจ๊ะ องค์พระก็ได้ผุดขึ้นมาจากกลางท้องเลย สาธุจ้า เอ๊ะท่านสมภารนี่ทำเป็นแล้วนี่เลยจ้ะ ขยายออกมาเต็มท้องเลย สาธุจ้าสิ่งขององค์พระมาจุกอยู่ที่คอหอย ชัดแต่ก็ลืมตาเห็นในตอนกลางวัน สาธุจ้า โอ้ถ้าครูทำได้อย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็หมดโรงเรียนเลย จากโรงเรียนก็ถึงผู้ปกครองด้วย นี่ไง พอปลิกลีบบัวกลีบที่สองก็เห็นจุดเล็กๆกลางองค์พระสว่างวาบขึ้นมา สาธุจ้าเอ๊ะท่านสมภารทำเป็นแล้วนี่จ้ะ ทำเป็นแล้วนี่ ท่านสมภารสุรพลพระเศรษโธนี่เนาะ แสงนวลนวลใจหยุดนิ่งที่กลางแสงนวลนวลนั้น เย็นเย็นสบายสบายตัวเบาๆหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้ตลอดระยะเวลาเวียนประทักษิณ สาธุเจ้าโอ ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในหยุดนิ่ง เห็นจุดสว่างกลางองค์พระนะจ๊ะ ช่วงฟังพระอุปัชฌาย์ให้โอวาท องค์พระที่อยู่กลางท้องก็ย่อเล็กลงคล้ายท่อ รวมเป็นจุดเล็กๆอยู่กลางท้อง เร็วมาก กลางท้องเย็นวาบไปทั้งตัว สาธุจ้าเอ๊ะทำเป็นนี่จ้าถูกต้องมากเลย ดีมากจ้ะ มีความสุขมากครับ ระหว่างรอสมบทกระผมก็ใจอยู่ตรงกลางท้อง ถูกต้องมากเลยดีมากถูกหลักวิชาจ้ะ จุดเล็กๆหยุดนิ่งอยู่กลางท้องตลอดเวลา จนกระทั่งเข้าไปอุปสมบทในพระอุโบสถ จุดเล็กๆนั้นก็ขยายใหญ่เป็นดวงกลมใสนวล นวลนวลขนาดนิ้วหัวแม่มือ สาธุจ้า และขยายใหญ่ขึ้นเต็มท้อง ตรงกลางใสสว่างมีความสุขมากครับ สาธุจ้า ต้องใหญ่หายนะจ๊ะต้องรักษาไว้นะจ๊ะ นี่ได้บวช2ชั้นแล้ว ทุกวันนี้นอกรอบกระผมจะน้อมใจไว้ กลางองค์พระตลอดเวลา สาธุจ้ะทั้งนั่งยืนเดินจำวัดก็อยู่ในอู่ทะเลบุญครับ สาธุจ้ะถูกต้องมากเลย ท่านพระครูแก้วก็ต้องได้อย่างนี้ทุกรูปนะจ๊ะ บางครั้งองค์พระก็ขยายใหญ่ มีองค์ใหม่เกิดขึ้น ดีมากเลยจ้ะ ให้ดูเฉยๆนะจ๊ะนิ่งๆอย่างเดิม ถูกต้องมากจ้ะดีมากจ้ะ ท่านสมภารมีบุญมากเลย เดี๋ยวเราก็นั่งต่อได้เลย บางครั้งก็ใช้เวลารวมใจไม่ถึง1 นาที แต่ในรอบองค์พระจะชัดกว่านอกรอบครับ ก็ต้องให้ชัด ทั้งนอกรอบในรอบนะจ๊ะ กระผมตั้งใจจะขอเป็นครูที่ดี สาธุสาธุสาธุโอ้ประโยคนี้ก็คุ้มแล้วสำหรับครูไม่ใหญ่ ที่จัดโครงการสมบทหมู่ครูผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกขึ้นนี่นะจ๊ะ เพราะว่ามโนปณิธาน หรือความมุ่งมั่นตั้งใจของครูเกิดขึ้นแล้วนี่นะจ๊ะ นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลย และยิ่งครู เข้าถึงธรรมะภายในด้วย ก็สามารถที่จะไปสอนศิษย์ทั้งหลายได้และไปยืนยันได้ว่า ธรรมะในตัวพระในตัวมีจริงดีจริงเข้าถึงได้จริงและครูได้เข้าถึงแล้ว นี่นะจ๊ะ ครูทั้งโรงเรียนก็ดีนักเรียนก็ดีผู้ปกครองก็ดีก็จะเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะทำอย่างคุณครูนี่นะจ๊ะ กระผมตั้งใจจะขอเป็นครูที่ดี ทำหน้าที่เป็น แสงสว่างให้กับชาวโลกสื่อไปครับ สาธุ และขอขอบคุณไปยังผู้บังคับบัญชา ผู้บริหารการศึกษา เพื่อนๆคณะครู ตลอดจนทุกๆท่านที่สนับสนุน ให้มีโครงการบวชนี้เกิดขึ้น ให้ทุกท่านได้บุญจากความตั้งใจในการบวชครั้งนี้ด้วยครับ สาธุจ้าสาธุ โอ้โหนี่ถ้าหากมีอย่างนี้ แบบท่านสมภารสุรพลพระเศรษโถอย่างนี้นะจ๊ะ ทั้งทีมยกชั้นเลยแล้วก็ทุกโรงเรียนอย่างนี้ อะไรมันจะเกิดขึ้น นี่นะจ๊ะ
เมื่อใดก็ตามนะคะที่มวลมนุษยชาติปล่อยวางจากความเชื่อชั่วคราวและหันมาศึกษาความจริงก็จะพบว่ามนุษย์เราสามารถค้นพบความสุขได้จากภายในค่ะซึ่งจะส่งผลต่อจิตใจให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะและเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผู้คนก็จะหันมาส่งความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมทั้งปวงเมื่อนั้นค่ะสิ่งที่มนุษย์ต่างแสวงหามาโดยตลอดเราก็จะพบว่าโลกของเราจะได้รับความคุ้มครองด้วยธรรมะที่เกิดขึ้นยังศูนย์กลางกายของมนุษย์อย่างแท้จริงค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ dmcguide@gmail.com ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ